หิวข้าวมากเลยอะ
รีบทำไป
กลับมาก็
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
<laughs> มัวแต่ช้อปปิ้งไป
หิวข้าวนี่เอานี่ไปทำกะเพรา
รีบทำไปนะเดี๋ยวทำผัดกะเพราเต็มเป้ให้กินเช้านี้ทำอะไรกินครับ
ป่นปลาค่ะ
ป่นปลาต้มปลา
อันนี้แม่ค้าครัวมาให้แล้วนะ
ป่นปลาคืออะไรต้มปลา
ป่นปลาดุกนี่ไงปลาดุกนา
เอาปลาดุกไปต้มใช่ป่ะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวทำผัดเทมเป้ให้กินนะ
เสียงดังค่ะ เสียงดัง
อ่าแล้วก็ปอกหอมปอกกระเทียมเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลย
นี่
นี่อะไร
มีกุ้งจ่อมด้วยนะแต่ว่าจะเอาไปคั่วก่อนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมหั่นข่าแล้วก็อะไรนะตะไคร้ แล้วก็มะเขือใส่ด้วยแต่อันนี้จะเอาไปคั่วก่อนนะคะให้สุก
อืม โอเค ของพี่เดี๋ยวพี่เอาไปปั่นอย่างนี้เลยง่ายๆปั่นเทลงไป อ่าหลังจากที่เราไปปั่นแล้วอันนี้ก็ได้กระเทียมกับหอมแล้วก็อันนี้คือเต็มเป้เอาไปบดละเอียดคล้ายๆหมูสับเลยอ่าเดี๋ยวเราก็ไปทำกันขั้นแรกก็เอาหอมกระเทียมเทลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวคั่วให้หอมก่อนนะครับอ่าระหว่างนี้เราผัดหอมกระเทียมของภรรยาเดือดแล้วนะน้ำแห้งแล้วด้วยเตรียมใส่
ใช่ช่างมันค่ะเพราะว่าอยากต้มนานๆชอบต้มนานๆค่ะ
ต้มนานๆนะ ได้ครับ
จริงๆมันสุกแล้วแหละเนี่ยจริงๆมันสุกแล้ว
แล้วอีกสองตัวทำอะไรครับ
เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ค่ะ
โอเค วันนี้เรากินกับข้าวสองอย่างใช่ไหม
สามอย่างค่ะ
อ่าไหนอีกอย่างที่สามคืออะไรจ๊ะ
จ่อมไงจ่อมปลา
จ่อมเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้จะล้างไว้เลยนะคะ
อ่าเริ่มเหลืองแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เต็มเป้ของเราอันนี้ลงไปเลยแล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสนะ อ่าปรุงรสแล้วใส่น้ำเข้าไปหน่อยนึงเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ใบกะเพราเลยจ้า ใส่ใบกะเพราเลยจ้าใส่ใบกะเพราเลยจ้าใส่ใบกะเพราอีกจ้าปลูกเองนะใส่เท่าไหร่ก็ได้
ผัดกะเพราจริงๆ
อ่าได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้าผัดกะเพราเต็มเป้สับ
เอิมผัดผักใช่ไหมเนี่ย
ผัดกะเพรา
ใส่วิญญาณหมูเอ้ยใส่วิญญาณเต็มเป้
ใช่เน้นกะเพรา
อันนี้เราก็จะมาคั่วจ่อมจ่อมแล้วนะคะปลาของเราก็
เอาค่ะอ๋อมันไม่ได้เป็นต้มนี่
ไม่ค่ะจะทำป่นค่ะ
เป็นชิ้นใช่ไหม
แต่ว่าจะทำป่นแบบแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปสามีจะกินไหมคะ
เอาลองดู
ถ้ากินไม่จะแยกให้เดี๋ยวจะหนูจะใส่พริกป่น
อืมกินได้พริกก็กินได้
เอ้ยอย่าพูดเลยกินได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบ่นว่าแสบท้องแสบท้อง ไม่ให้กินหรอก
<laughs>
เดี๋ยวแบ่งได้ก็แบ่งนะคะไม่เป็นไรถ้ากินไม่หมดเราค่อยกินของสามี แต่ตัวเดียวเราไม่อิ่มนะเนี่ย มาคั่วอันนี้ต่อค่ะป่นที่หนูตำเองเนี่ย
ใช้พริกป่น
นี่
อ๋อคำว่าป่นคืออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนหรอกแต่หนูอยากชอบแบบนี้ค่ะใส่เกลือค่ะนิดนึงค่ะใส่แป้งนัวนิดนึงค่ะ
แค่นี้เหรอ
บอกบอกไม่ต้องใส่แล้วแป้งนัวเราก็ใส่ไปนะคะนิดยิบยิบหนึ่งค่ะพอค่ะแล้วก็
ใส่น้ำ
จะใส่ก็ได้นี่ค่ะ
แล้วคนเหรอ
อือหือแค่ทำอย่างนี้ก็พอค่ะ นี่ค่ะ
เมนูอะไรเนี่ย
แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาจ้ำกินเลย แต่ว่าเราไม่มีนะ
เออ ไม่เคยกินเลยอย่างนี้
เอาเอาหอมผักชีหรือผักอันต้นหอมก็ได้มาแล้วโรยโรยใส่ อร่อยค่ะ อร่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
จ่อมกุ้งค่ะ ผสมปลาด้วย
จ่อมแปลว่า
จ่อมแปลว่าจ่อม <laughs> จ่อมแปลว่าแบบ
กุ้งหมัก กุ้งดอง
ส้มอ่ะ ส้ม
กุ้งส้ม
ไม่รู้จะพูดเขาเรียกจ่อม
แหนมกุ้ง
อืมคล้ายๆกัน
อืมใส่เครื่องลงไปแล้วไงต่อ
ใส่นี่นะ จะใส่พร้อมหรือจะแบบใส่ทีหลังก็ได้นะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ
อืม
ไปค่ะ กินได้ค่ะเอ้ยกับข้าวเช้านี้ทำเร็วมาก อืออันนี้คือเน้นเครื่องนะคะ
อืม
เน้นเครื่องแบบเครื่องเคียง
อืม
เดี๋ยวก็เอามะเขือดิบมาแบบ กินกับก็ได้ถ้ามันไม่เผ็ด
อืม อ่ะโอเคมีหลายอย่างแล้ว
จบค่ะ นี่ค่ะผักกับเห็นยัง
อืมเห็นแล้ว
นี่ผักกับกินกับป่นปลานะอันเนี้ย
อือฮึ
ผักคะเม็กค่ะ ผักพายค่ะ แล้วก็
อืมนี่ไงของสามีครบห้าหมู่ผักเพียบเลยตำกุ้ง
มาค่ะกินปลาอู้อยากกินมากอันนี้อยากกินมาก
แล้วก็ปลา โอเคอ่ะมากินข้าวกินข้าวกัน
ไป